สวัสดีครับ ผมนพนิตนะฮะ ก็จาก AppDisqus นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะฮะ review เจ้าตัว HTC Desire 816 ตัวนี้นะครับ ก็เรียกว่าเป็น smartphone Android ตัวหนึ่งของ HTC ที่ค่อนข้างขายดีของแบรนด์เขาเลยนะ เพราะว่าจุดเด่นของเจ้า HTC Desire 816 ตัวนี้นะฮะ ก็คือหน้าจอใหญ่นะครับ 5.5 นิ้วนะฮะ บนความละเอียด 720 พิกเซล แต่คุณสมบัติในด้านเสียงนะครับ ถือว่าติดอันดับ top 10 ของ smartphone เลยนะฮะเพราะมาพร้อมกับลำโพงคู่ด้านหน้านะครับ ไม่ต่างจากเรือธงของเขา คล้ายๆ HTC One M8 นั่นเองนะครับลำโพงสเตอริโอซ้ายขวาด้านหน้า BoomSound แบบนี้นะฮะ แล้วก็หน้าจอใหญ่ๆแบบนี้แน่นอนครับเขาออกมาเพื่อขายเป็น Entertainment Phone นะครับดูหนังใช้งานหน้าจอเล่นเว็บไซต์พวกนี้ยอดเยี่ยมมากนะครับ ตัวเครื่องออกแบบมาได้บางฮะ เป็นพลาสติกนะครับ ขอบเครื่องเหมือนเป็นยางฮะ ปุ่มคล้ายโลหะ การประกอบแน่นหนาดีครับ ผมจับแล้วรู้สึกมั่นคงดี เพราะว่า ตัวนี้เป็น unibody ด้วยไม่สามารถถอดฝาหลังได้นะครับ เวลาแกะซิม เปลี่ยนซิมใส่ SD card ใส่ตรงนี้นะฮะ ก็แกะออกมาตัวนี้ใช้นาโนซิมนะครับ ราคาเครื่องเมืองไทยนะขายอยู่ 12,900 แต่ สำหรับลูกค้า dtac นะครับ หาซื้อได้ในราคาเพียง 9,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะลดไปลดมาลดค่าโปรโมชั่นนู่นนี่นั่นคุ้มมากนะครับ เพราะว่าเป็น Android ราคาที่หาซื้อได้ต่ำกว่าหมื่น ประสิทธิภาพเสียงดีหน้าจอใหญ่แล้วก็รองรับ 4G ด้วยนะครับ 4G ในเมืองไทยเนี่ยเลยนะฮะ ก็คุ้มค่ามากมันทำให้เป็นตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจในประเทศไทยมากๆนะครับ ก็ส่วนประสิทธิภาพนะฮะ ทดสอบกันทีละเรื่อง เรื่องความลื่นไหลก่อน Snapdragon 400 นะครับ บน Android สมัยนี้นะฮะ จริงๆแล้วมันก็คือ S4 Pro ในสมัยก่อนนั่นเอง เรียกว่ามันคือเรือธงเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วอะมาปัจจุบันนี้นะครับ ซอฟต์แวร์ Android พัฒนาตามฮาร์ดแวร์ไม่ทันอย่างแน่นอน เพราะว่ามันลื่นไหลมากแล้วนะฮะไม่จำเป็นต้องลื่นไหลมากกว่านี้ ก็ใช้งานได้สมบูรณ์เต็มที่ทุกๆแอปพลิเคชันใน Play Store แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดผมใช้ M8 ชินๆนะ ถามว่ามีความแตกต่างไหมเพราะ M8 เป็น Snapdragon 800 นะฮะ 801 แตกต่างครับ 800 จะมีความลื่นไหลมากกว่านะฮะ เวลาสัมผัสจริงๆกับอันนี้จะรู้สึกว่ามีความหน่วงเล็กน้อยนะครับ แตกต่างเหมือนกันนะครับ แต่ว่านี่ก็ประสิทธิภาพสูงแล้ว โดยเฉพาะ ROM นะฮะที่ปรับปรุงมาโดย HTC เชื่อถือได้นะแบบนี้นะครับ ROM ค่อนข้างเสถียรฮะ ปัญหาน้อย แล้วก็มาพร้อมหน้า Bing Feed หรือหน้ารวมข่าวให้เราอ่านแบบนี้นะฮะ เป็น UI ในเส้น 6 นะครับ หรือ UI การใช้งานของ HTC นะฮะ หน้า App Drawer นะครับ หรือหน้าเรียงแอปพลิเคชันจะเป็นแนวตั้งแบบนี้นะฮะ ส่วนหน้า ตรงเขาเรียกว่าอะไรอะ หน้าเดสก์ท็อป <laughs> หน้า Home นะฮะ ก็ยังเป็นอย่างนี้ฮะ เป็นสไลด์ซ้ายขวาหน้าแรกเป็น Bing Feed นะครับ หน้าอื่นก็สามารถวาง widget หรือแอปไอคอนแอปต่างๆได้นะฮะ ประสิทธิภาพในการฟังเพลงนะครับ ต้องพูดถึงก่อนเลยเพราะว่าเสียงดีมากครับ นุ่มลึก นะฮะ ค่อนข้างสวยในเรื่องของเสียงมากๆนะฮะเสียงสวยมาก นะครับประสิทธิภาพเรื่องเสียงหายห่วงนะฮะ
ที่เปลี่ยนจากฉันไป
มีคลาสมาก
ฉันกำลังจะเสียเธอ
นะฮะเป็น Android ราคาล่างที่เรื่องเสียงหายห่วงนะครับเรื่องการเล่นวิดีโอก็หายห่วงพอเล่นไฟล์ Full HD ได้นะฮะ แล้วก็เล่นไม่มีสะดุดนะฮะลื่นไหลดีมากนะครับ อยู่ไหนล่ะเดี๋ยวทดสอบ นะฮะ โอเค เราทดสอบกับไฟล์นี้นะฮะไฟล์วิดีโอนะครับ จะเห็นว่าค่อนข้างลื่นไหล นะครับแล้วก็เสียงดีด้วยมันเหมาะจะเป็น Entertainment Phone มาก นะครับหรือการรับชมภาพยนตร์นะฮะการเข้าเว็บไซต์ นะครับ ยอดเยี่ยมมากนะครับตอนนี้ก็คือเรื่องของการฟังเพลงดูหนังมันผ่านอยู่แล้วแหละ นะครับมันสามารถเล่นได้ดีอยู่แล้วนะครับ ก็เรื่องของเข้าเว็บเบราว์เซอร์ก็เป็นจุดเด่นเพราะว่าหน้าจอใหญ่ๆแบบนี้นะฮะเราสามารถเห็นเว็บไซต์ของผมได้เต็มตามากสมมติเราจะเข้าไปอ่านข่าวสักข่าวหนึ่งนะฮะ อย่างเช่นนี่ฮะเข้าไปดูอะไรดีอ่ะนี่ปึ๊บ ข่าว LG นะฮะเปิดโดย HTC นะครับ นี่ครับมันก็สามารถอ่านหนังสือดูภาพได้เต็มตาแบบนี้นะฮะก็น่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่ต้องการวิว คือดูชม เห็น ปัจจุบันนี้นะครับการใช้งานโทรศัพท์แบบคุยเนี่ยน้อยลงน้อยลงทุกทีเราใช้หน้าจอในการมองในการอ่านมากขึ้นเยอะมากฉะนั้นขนาดหน้าจอบางคนมองหา smartphone หน้าจอใหญ่ๆแบบนี้นะฮะ HTC Desire 816 ก็เลยออกมาตอบสนองตรงนี้นะครับ ในเรื่องประสิทธิภาพผ่านหมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น ภาพที่เป็น 720 พิกเซลก็จริงนะฮะแต่เทคโนโลยีจอเป็น IPS นะครับให้สีให้สันให้ความคมชัดไม่ได้ด้อยไปกว่า 1080p มากนักแม้จะอยู่บนหน้าจออันนี้นะอันนี้เพื่อนๆไปดูด้วยตาตัวเองได้ในช็อปนะครับส่วนเสียงนี่ top class เลยฮะเป็นเครื่องประมาณหมื่นที่ top class เลยเรื่องเสียงนะครับแล้วก็เรื่องของกล้องถ่ายภาพนะฮะกล้องถ่ายภาพของ HTC One M8 มาพร้อมเทคโนโลยีที่เขาเรียกว่าDual Camera หรือกล้องคู่ที่มีความละเอียดแค่4ล้านแต่เทคนิคการถ่ายภาพยอดเยี่ยมมากส่วนตัวนี้กลับมาสู่ basic นะครับเป็นกล้องเดี่ยวนะฮะแบบ basic ทั่วไปที่มาพร้อมความละเอียดระดับ13ล้านผมหยิบอะไรมาถ่ายดีมาชิตะ <laughs> โอเคการถ่ายภาพนะครับถือว่าไวมากนี่ฮะเห็นไหมฮะเซฟภาพไวมากนะครับจับโฟกัสไวมากนะฮะนี่จับใบหน้านี่อย่างเงี้ยปึ๊บนะฮะการถ่ายภาพถือว่าดีเลยนะครับแม้จะไม่ใช่กล้องคู่นะฮะแต่ว่าการถ่ายภาพเป็น basic กล้องหรือกล้อง13ล้านพิกเซลที่ยอดเยี่ยมพอสมควรนะครับถ่ายภาพไวจับโฟกัสไว white balance ก็โอเคนะครับกล้องหน้าตัวนี้เป็น King Selfie ตัวหนึ่งเหมือนกันเพราะกล้องหน้ามาพร้อมความละเอียด5ล้าน พร้อมฟังก์ชันการปรับแต่งหน้าใสหน้าเนียนลดโครงกระดูกโครงเขาแหลมอะไรเงี้ย มีหมดเช่นกันนะครับอันนี้ก็เรื่องกล้องเดี๋ยวแนบรูปไปในบทความรีวิวให้ดูแล้วกัน นะครับ ประสิทธิภาพเรื่องอื่นมีอะไรเรื่องแบตเตอรี่หลายคนอยากรู้ใช่ไหมฮะ ก็แบตเตอรี่ขนาด 2,600 มิลลิแอมป์นะครับ ใช้งานได้วันต่อวันนะ ไม่ถือว่าอึดนะฮะ แต่ไม่ใช่จุดอ่อนครับ แล้วก็มีฟังก์ชันในหมวดประหยัดพลังงานต่างๆ เราสามารถเข้ามาดูได้นะครับ ว่าประวัติการใช้งานของมันใช้งานไปกับอะไรนะฮะ อะไรที่สิ้นเปลืองพลังงานกันไปก็จะสามารถดูได้แบบนี้นี่ Bing Feed ดูดแบตไป 53% ของที่ใช้ไปทั้งหมดนะฮะ เราอาจจะลดการทำงานของ Bing Feed โดยไม่ให้มัน ดึงข้อมูลอัตโนมัตินะครับ ก็สามารถไปปิดได้นะฮะทำให้เราปรับแต่งการใช้งานของโทรศัพท์เราให้มันยืดอายุได้มากขึ้นนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้การใช้พลังงานนี้สำคัญนะ เรื่องแบตเตอรี่นี้แข่งกันพอสมควร และตัวนี้อยู่ในระดับกลางๆนะครับ เรื่องแบตเตอรี่นะฮะ ก็จะมีเรื่องของ อะไรด้านประสิทธิภาพนะฮะ ด้านการทำงานเนี่ยผมบอกเลยว่า Desire 816 ผ่านมากและคุ้มมากนะฮะ แต่มีจุดอ่อนเช่นกันนะครับ Desire 816 มีจุดอ่อนในเรื่องของหน่วยความจำนะฮะ ให้มาเพียง8 กิกะไบต์ซึ่งใช้งานจริงได้แค่ 4 กว่าๆเท่านั้นเองนะฮะ ลงเกมลงแอปลงไปปกติก็ไม่เป็นไร ถ้าลงแอปใหญ่ๆ หรือเกมใหญ่ๆ ที่เป็นกิกเนี่ย 3-4 เกมก็เต็มแล้วนะครับสำหรับเครื่อง ที่มีความแตกต่างระหว่างเรือธงกับชนชั้นกลางก็คงจะประมาณเรื่องนี้นะฮะ เรื่องหน่วยความจำแต่ก็เพิ่มหน่วยความจำภายนอกได้สำหรับเก็บเพลงภาพหนัง คุณไม่ต้องห่วงเลยถ้าคุณจะเอาเป็น media phone นะครับไปฟังเพลงไปดูหนังนะฮะยัดเข้าไปได้เลยนะครับ เท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปโอ้โหดูเพลินเลยนะฮะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของบริการเสริม HTC นะครับ ช่วงนี้นะฮะ HTC เป็นรองมากในเรื่องของ service นะครับ ในเรื่องของแอปพลิเคชันที่มีมาให้นะฮะก็ค่อนข้างมีอยู่แต่ว่า service พิเศษพิเศษค่อนข้างน้อย ตัวนี้นะครับอย่างน้อยมี Google Drive นะฮะให้สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้า HTC นะครับ Desire 816 รับ Google Drive ไปฝากไฟล์ฟรีๆนะฮะ2ปีนะครับ 65 กิกะไบต์นะฮะเอาไปเพิ่มหน่วยความจำแบบออนไลน์กันได้เลยนะครับ แต่ HTC นะครับก็มีจุดแข็งเช่นกันนะฮะนอกจากจุดอ่อนด้าน service เรื่องบริการเสริมอาจจะน้อย แต่บริการหลังการขายยังคงยอดเยี่ยมพร้อมการันตีการอัปเดตเวอร์ชันต่างๆ อย่างรวดเร็วนะครับ ประมาณว่าฉันจะอัปเดตให้คุณเนี่ยที่เป็นลูกค้าของฉันเนี่ยได้รวดเร็วกว่าแบรนด์ใดๆนะครับ พร้อมทั้งรูปแบบการบริการแบบใหม่ที่เขายกแอปพลิเคชันพิเศษหรือตัวสำคัญสำคัญออกมาเป็นแอปพลิเคชันใน Play Store จุดเด่นของมันคืออะไร เวลามีการปรับเปลี่ยนอัปเดต หรือแก้ไขบั๊กบางส่วน ไม่จำเป็นต้องออกมาเป็น ROM ที่ต้องอัปเดตซอฟต์แวร์ใหญ่นะครับ เขาสามารถออกมาเป็นแอปพลิเคชันอัปเดตเล็กๆ แบบนี้ได้ทันทีเลยนะฮะ อย่างเช่นต้องการปรับปรุงแกลเลอรี่ก็อัปเดตแกลเลอรี่ตัวเดียวผ่าน Play Store แบบนี้นะครับ อัปเดตคีย์บอร์ดแก้ไขบั๊กคีย์บอร์ดประมาณนี้นะฮะเนี่ยครับ Bing Feed นะครับ ซึ่งเป็นหน้าที่อยู่ใน UI จริงๆ แล้วก็เป็นแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่ฝังใน Play Store แต่แบรนด์อื่นติดตั้งไม่ได้เท่านั้นเองนะครับ ต้องเป็นทาง HTC เท่านั้นนี่นะฮะ ก็คือ การอัปเกรดด้านหลังการขาย service ด้านการอัปเกรดนะครับของ HTC ก็พัฒนาขึ้นอย่างชัดเจนตั้งแต่ประกาศเมื่องานครั้งที่แล้วตอนเปิดตัว M8 นั่นเองนะครับ Desire 816 นะฮะก็สรุปว่าจุดเด่นนะครับก็จะเป็นเรื่องของความคุ้มค่า นะครับสเปคไม่สูงมากแต่รับรองใช้งานแอปพลิเคชัน Android ใน Play Store ได้เกือบทั้งหมดดีกว่านะฮะได้อย่างเต็มประสิทธิภาพด้วยนะครับไม่ด้อยแน่นอนแล้วก็คุณภาพเสียงระดับ top class เลยนะครับจุดอ่อนก็เป็นเรื่องของหน่วยความจำอย่างที่ผมบอกไปจะเรียกว่าจุดอ่อนก็ไม่ถูกมันเป็นเหมาะสมกับราคาตลาดเขาเพราะจริงๆแล้ว เราก็อาจจะไปหวังกับ Android ราคาตลาด10,000มากเกินไปเพราะเขาให้มาค่อนข้างหลายอย่าง นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นะฮะหน้าจอใหญ่ในยุคนี้บางคนหา แบตเตอรี่เครื่องที่มีแบตเตอรี่สูงๆนะครับตัวนี้ก็จะสูงอยู่ 2,600 แต่ใช้งานแบตเตอรี่กับหน้าจอไปค่อนข้างเยอะทำให้ใช้งานได้แค่วันต่อวันนะฮะไม่อึดแต่ก็ไม่ใช่ขี้เหร่นะครับจะใช้งานเต็มที่ก็ power bank สักตัวนะครับและที่สำคัญนะครับลองมองหาโปรโมชั่นกับทาง dtac ครับมันถูกมากนะครับแล้วก็ใช้งาน 4G ของ dtac ได้ด้วยนะฮะมันสามารถใช้งาน 4G ได้ด้วยนะเจ้าเครื่องนี้นะฮะ นับเป็น Android ราคาตลาดกลางที่คุ้มค่ามากนะครับเป็นหนึ่งในตัวแนะนำจากผมเลยนะฮะก็นพนิตขอชม HTC ตัวนี้เลยว่าก็สมควรที่คนค่อนข้างสนใจแล้วขายดีนะครับคุ้มค่าดีทีเดียวเลยนะฮะก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะฮะเสียงผมอาจจะแบบแหบแห้งแล้วก็พูดน้อยไปหน่อยแล้วก็รีบเร่งรีวิวนะเพราะว่าค่อนข้างเจ็บคอนะครับแต่ก็ต้องรีบรีวิวตัวนี้นะเพราะก็นานแล้วติดค้างชาว AppDisqus นานแล้วนะฮะก็รีวิวให้เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมครับสวัสดีครับ